ด้วยสภาพอากาศที่แปรปรวนในวันนั้นทำให้เที่ยวบินมากถึง ห้าร้อยสี่สิบ เที่ยวบินที่ต้องขึ้นลงที่สนามบินโตรอนโตเพียร์สันถูกยกเลิกหรือเปลี่ยนเส้นทางไปยังสนามบินอื่นแทน ในขณะที่เที่ยวบิน สามห้าแปด ของสายการบินแอร์ฟรานซ์พยายามนำเครื่องลงจอดท่ามกลางลมแรงฝนตกหนักและพายุฝนฟ้าคะนองจนเป็นเหตุให้เครื่องบินโยกเอียงไปมาตั้งแต่ก่อนลงจอด จนเมื่อล้อเครื่องบินลงแตะพื้นรันเวย์หมายเลข สองสี่ แอล ซึ่งเป็นรันเวย์ที่สั้นที่สุดของสนามบินโตรอนโตเพียร์สันด้วยความยาว สองพันเจ็ดร้อย เมตร เครื่องบินก็แล่นไถลออกไปนอกรันเวย์เป็นระยะทางกว่า สามร้อย เมตร ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนจะตกลงไปในหุบเขาใกล้กับแม่น้ำเอโทบิโคครีกซึ่งอยู่ทางขอบด้านตะวันตกของสนามบินใกล้กับทางแยกระหว่างถนนดิกซี่และทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง ภายหลังจากที่เครื่องบินหยุดนิ่งผู้โดยสารและลูกเรือบนเครื่องก็สังเกตเห็นเปลวเพลิงลุกไหม้อยู่ภายนอกตัวเครื่องบิน ควันไฟและกลิ่นน้ำ